สวัสดีครับ มาพบกันอีกรอบหนึ่งนะกับร้อยดอกสตูดิโอนะครับ ทางช่อง YouTube วันนี้มาดู <laughs> รุ่นอะไรไม่รู้ <laughs> รุ่นอะไรเนี่ย นะมันเป็นของญี่ปุ่นนะ <laughs> มันเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ ใช้เทปได้วิทยุ FM AM ได้ มี แอมในตัวนะตัวนี้ต่อลำโพงเข้าได้เลยแต่เราไม่รู้นะว่ามันเป็นรุ่นอะไรเอาเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอะไร นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง <laughs> แปลกๆมาหน่อยนะครับมันตัวนี้มันเล่นแผ่นเสียงได้ แผ่น12เลยนะ จะเป็น7 นิ้วก็ได้10 นิ้วก็ได้12 นิ้วก็ได้ใหญ่สุดแล้ว ตัวนี้สภาพสวยอายุน่าจะเยอะนะน่าจะเกิน50 ปีนะ เดี๋ยวมาลองดูว่านี่เป็นหวัดนะ <laughs> โดนฝนมันทำงานเพิ่งกลับมา โดนฝนเนี่ยฝนตกนะเป็นหวัดมา2 วันแล้วนะเลยไม่ได้ ขายสินค้าไม่ได้รีวิว เดี๋ยวมาดูทาง ด้านเทปก่อนนะ เทปใช้งานได้ ถึงมันจะแก่ไปหน่อยมันก็ใช้งานได้ดีอยู่นะเสียงมันยังใสอยู่ เดี๋ยวลองฟังเทปสักแป๊บหนึ่ง
ว่าจะเข้าใจกันทำกับฉันอย่างนี้ ทำกับฉันอย่างนั้น มาฉกฉวยความรักจากฉันแล้วก็ทิ้งกันไปไกลบอกกัน
เทปนี้ไปได้หน้าเดียวนะไปไม่กลับเราต้องกลับเองนะเพราะมันเป็นรุ่นเก่าดึกดำบรรพ์มันเป็นสินค้าวินเทจนะตัวนี้นะ เป็นของ สะสมนะเก่าเก็บ อันนี้ลองอีกหน้าหนึ่ง
เราเสียงดังจังเลยคงไม่เคยดีใจ ร้องแล้วมันสบายใจดี ร้องแล้วได้อะไรประทับใจเต็มที่
วอลลุ่มอยู่ตรงนี้นะด้านล่างตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวปรับเสียง <laughs> มีอยู่ตัวเดียวนี่แหละ ตัวนี้เป็นตัว เล่วิทยุนะเป็นเข็มวิทยุ เทปใช้งานได้อยู่นะก็ เดินหน้าถอยหลังได้อยู่ แต่เทปเล่นได้แค่ ข้างเดียวนะไปไม่กลับ ต้องกลับเอง มาดูทางด้านวิทยุนะวิทยุเป็น FM AM นะทางด้านนี้
ส่วนเกี่ยว
การระมัดระวังการเผยแพร่ส่งต่อข้อมูลที่บิดเบือน สร้างความ
ครับตัวนี้เป็น FM นะแล้วก็ AM จะเป็นอีกปุ่มหนึ่งปุ่มนี้ AM นะ
ที่ได้เล่า ไม่รุนแรง แต่จะมีไข้สูงด้วย การเป็นไปของโรคนะครับน้องๆ
วิทยุ FM AM ใช้ได้ <laughs> ขึ้น 90 ตัวนี้มันขึ้นสั้นนะ สมัยนั้น <laughs> มันน่าจะยังไม่พัฒนานะ มันขึ้นมันสั้นนิดเดียวนะขึ้น 90 นะครับ วิทยุ FM AM ใช้งานได้นะ ด้านบนเป็นแผ่นเสียง เดี๋ยวมาดูทางด้านแผ่นเสียงกันเนี่ย ตัวนี้เป็นแผ่นเสียงนะ ตัวนี้นะ แม่ถ้าใครได้ไปนี่นะจัดส่งยากเป็นกระจกเลยนะฝาครอบตัวนี้กระจกทั้งแผ่นเลย ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ไม่ได้ตลับเมตรมาวัดให้ดูด้วยนะ กว้างเกิน50เซนละ60นะเฉพาะหน้ามันใหญ่มาก ด้านนี้เป็นกระจกนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะเป็นกระจกเลยเนี่ย ส่งวัสดุมันน่าจะไม่รอดแน่ๆเลยมันจะแตก เดี๋ยวมาลองทางด้านแผ่นเสียง แผ่นตัวนี้ เรากดเล่นมันยกอาร์มเองนะ แต่มันจะยกมันเองนะมันยกช้าไปหน่อยนะยกไปวางเองนะถ้าหมดก็ยกมาเก็บเอง เอาลองฟังทางด้านแผ่นก่อนนะครับ แผ่นยังใช้งานได้นะตอนพอหมดเพลงปุ๊บหัวอาร์มจะยกเก็บเองนะครับเราไม่ต้องยกถ้ามันช้าเรายกเองก็ได้ นะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับรอบ speed ตัวนี้นะฮะ35 45
ถูกจับอยู่ในกรงมันไม่พะวง มันไม่เคยยัน
ตัวนี้นะครับ
มันสั่งข้าให้มาแข่งกันให้เราแต่งงานช่วยมัน สักที
ไม่รู้ว่าเขาปรับไว้ทำไมนะปรับไปเสียงยังกับแมวร้อง <laughs> ตัวนี้เป็นปุ่มอะไรไม่แน่ใจนะปรับอะไรมันก็ไม่เห็นมีอะไรนะแล้วเขามีไว้ทำไมเราก็ไม่รู้นะ17 25 30นะตัวนี้นะมันเป็นภาษา อะไรภาษาจีนนะ ตัวนี้เราไม่เข้าใจนะว่าไว้เพื่ออะไรนะ เดี๋ยวมาลองฟังทางด้านแผ่นนะครับ แผ่นนี้มันถ้ามันยกช้าเรายกเองเลย
เช้า ได้เป็นเจ้าพ่อเมืองลาวจะขอผู้สาวแต่งงานแก้บน
ท่านใดที่จัดบ้านจัดห้องไว้สวยๆนะ ถ้าได้หัวนี้ไปนะ บ้านของท่านจะดูรกทันที <laughs> แล้วใครจะซื้อกูเนี่ย มันเป็นวินเทจ <laughs> ต้องเข้าใจมันเป็นของวินเทจอายุไม่ต่ำกว่า50 ปีนะ ท่านใดสนใจเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ทักไลน์มาได้นะ ทักไลน์มาพร้อมกับ <laughs> นี่เดี๋ยวเบอร์นี้มีไลน์นะครับ มันรุ่นเดียวกับเครื่องแล้วมั้งเนี่ยดูไม่ต่ำกว่า50 กว่าปีนะ โทรศัพท์เราทักไลน์ได้ โอ้ยเป็นหวัดนะครับอาการเจ็บคอ เดี๋ยววันนี้ไม่พูดเยอะนะ เดี๋ยวให้ฟังเพลงไปเลย นะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
อ้ายเป็นเจ้าพ่อเมืองลาวจะขอผู้สาวแต่งงานแก้บน เตรียมตัวเด้อเตรียมเด้อเตรียมตัววิวา คอยอายที่จะกลับมาผู้สาวคอยท่าคอยรับฟังข่าวแก้บนจะพอรักเมืองให้รุ่งเรืองร่ำรวยยื้อเช้า อายเป็นเจ้าพ่อเมืองลาวจะขอผู้สาวแต่งงานแก้บน